อันนี้ต้องบอกก่อนนี่เป็นเก้าอี้ไฟฟ้าด้วย ด้านซ้ายนี่เป็นยังเป็น manual อยู่ แต่ด้านคนขับเนี่ยได้เป็นเก้าอี้ไฟฟ้าแล้วนะ มาดูเม็ดน็อตนะฮะ เม็ดน็อตบอกเลยไม่มีไขแม้แต่จุดเดียวนะ และที่สำคัญตัวเนี้ย Civic นะ เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อด้วยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปนะฮะ วันนี้บอกเลยว่า Civic เข้ามาอีกคันแล้วนะฮะ เพราะว่าท่านผู้ชมหลายท่านที่ติดตามผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมอะรีวิว Civic หลายคันมากตั้งแต่เทอร์โบสีขาว สีอะไรเงี้ยฮะ พวกนี้ขายหมดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือตัวนี้เข้ามาใหม่เลยนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เป็น Civic นะฮะโฉมนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปนะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปนะฮะเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ปีใหม่ๆเลย ไม่เพียง แปดหมื่น เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันเลย ตัวนี้ที่ได้มาจริงๆเป็นสีเทาเมทัลลิกเลย ค่อนข้างสวยงามมากนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยนะฮะกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ตัวเนี้ยคือไฟหน้าเนี่ยก็เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ตัวนี้ถึงเป็นปี หนึ่งเจ็ด นะ ผมต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเดิมเนี่ยจริงๆใช้มาค่อนข้างดีเลยนะฮะ ผมต้องบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยก็คือเพื่อนผมเองนะครับ เพื่อนผมเป็นชาวต่างชาตินะ ขายมาให้ผมเองนะฮะ ผมรับซื้อไว้เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยต้องกลับไปทำธุรกรรมที่บ้านนะครับ ตัวเนี้ยมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ารถเนี่ยที่มาที่ไปมีนะครับกุญแจสองดอกนะครับ มีเล่มพร้อมเลยนะครับ ตัวเนี้ยนะฮะออกมือหนึ่งป้ายแดงนะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นี่คือราคาป้ายแดงนะ แต่ตอนนี้อยู่กับเราแล้วราคาโคตรย่อมเยาวมากๆเลยนะครับ
Okay.
แล้วมาดูในส่วนของด้านข้างเลยนะครับ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ มาในส่วนของล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กให้เป็นขอบอะไรเอ่ยนะฮะ ผมขออนุญาตก้มดูนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นขอบ สิบหก นะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะ เป็นขอบ สิบหก นะ อันเนี้ยเป็นแม็กลมดำเดิมๆจาก Honda เลยนะครับในส่วนของปียางปี สองพันยี่สิบ นะ ยังวิ่งกันได้อันแบบยาวๆเลยนะ ผมต้องบอกเลยนะครับ ยางค่อนข้างโอเคเลย ยังวิ่งได้อยู่เยอะเลยนะ ผมบอกเลยว่าดอกยังอยู่อีกเยอะเลยนะครับ ในส่วนของไฟข้างก็เป็น แอล อี ดี เล็กๆแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Smart Keyless แล้วฮะ ตัวนี้สามารถกดเข้า ห้องโดยสารได้อย่างง่ายเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า Honda เนี่ย ผมชอบมากเลย เอามือล้วงเข้าไปนะฮะ นะฮะแค่นี้ก็กดเปิดละโอเคครับค่อนข้างง่ายเลยสะดวกสบายเนาะรอบคันนี้ประมาณนี้เลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้ได้มานะไม่มีการทำสีไม่มีการเก็บสีแต่อย่างใดนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับมาดูในส่วนของแม็กล้อหลังแม็กล้อหลังก็ยังเดิมๆไม่มีริ้วรอยนะลูกค้าเดิมเนี่ยค่อนข้างขับดีมากเลยนะครับค่อนข้างขับดีเลยตามอายุการใช้งานเนี่ยประมาณนี้เลยถือว่าเป็นคนดูแลรถค่อนข้างดี นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ครับเป็นไฟมุมแรงตัว C นะครับสวยงามนะครับโดดเด่นสวยงามอยู่แล้วของ Honda Civic นะครับและมีสปอยเลอร์ให้ด้วยตัวนี้อีกหนึ่งจุดนะฮะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับทำให้ลุคสปอร์ตมากขึ้นในส่วนของทาง
Okay.
wording ด้านหลังนะครับนะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง iVTEC นะฮะของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ wording Civic ก็ยังอยู่ครบนะครับตรงนี้กล้องด้านหลังเนี่ยของเขาก็จะเป็นกล้องติดจากโรงงานเลยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะผมเปิดด้านหลังให้ดูก่อนนิดนึงนะครับความเดิมของเขาผมอยากให้เขาดูก่อนนี่ก็คือพรมตรงนี้ยังเดิมๆอยู่เนาะปีหนึ่งเจ็ดนะยังเดิมๆอยู่นะครับ ลองดูน็อตนะฮะน็อตเม็ดยึดต่างๆนะฮะยังเดิมนะในส่วนของร่องน้ำฝนสองข้างต้องเดิมแบบนี้นะในส่วนของข้างนี้ด้วยข้างซ้ายด้วยนะฮะจะเดิมๆเลยนะครับเม็ดน็อตมาให้ดูอีกข้างนึงเดี๋ยวก่อนไปดูข้างในเนาะนะครับรายละเอียดนะครับเห็นไหม เดิมนะครับไม่มีไขนะไม่มีไขนะครับด้านหลังนะฮะในส่วนของทางด้านหลังนะฮะตัวนี้ก็มีถาดรองพื้นมาให้แบบนี้เลยอันนี้ถ้าออกมือหนึ่งลูกค้าต้องซื้อเพิ่มนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับมียางอะไหล่ชุดยางอะไหล่มาให้นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่ายังเดิมๆเห็นไหมยางแนวเดิมยางแนวเดิมนะไม่มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะมียางสำรองมาให้ชุดหนึ่งนะครับแม่แรงแล้วก็ดูด้านท้ายนะเห็นไหมครับยาแนวยังเป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวถังเคาะบางๆนะฮะด้านซ้ายด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ เดิมๆเลยค่อนข้างใสสะอาดเลยทีเดียวน่าใช้นะครับในส่วนของข้างบนนะครับเม็ดน็อตแต่ละจุดนะครับเดิมๆไม่มีรอยแกะแต่อย่างใดนะฮะเดี๋ยวผมปิดละเดี๋ยวผมพาไปดูด้านซ้ายต่อปะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผิวพรรณค่อนข้างดีแม็กลูกค้าใช้ค่อนข้าง safe ไม่มีไปเบิ้ลที่ไหนมานะไม่มีไปชนขอบที่ไหนมาค่อนข้างใช้ค่อนข้างดีเลยบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปสวยงามมากเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวมาต่อส่วนภายในไปดูกันครับ อ่ะฮะมาดูในส่วนของภายในนะผมต้องบอกก่อนว่าที่เด็ดเลยนะที่ผมชอบเลยคันนี้ก็คือว่าเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำอันนี้ต้องบอกก่อนนี่เป็นเก้าอี้ไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นเก้าอี้ไฟฟ้าด้วยด้านซ้ายเป็นไหมด้านซ้ายนี่เป็นยังเป็นแมนนวลอยู่แต่ด้านคนขับเนี่ยได้เป็นเก้าอี้ไฟฟ้าแล้วนะห้องโดยสารจะประมาณนี้เลยนะครับเป็นเบาะสีดำนะครับเบาะเนี่ยค่อนข้างดีเลยแล้วก็มีตัดลาย Kevlar ด้วยนะครับเดินด้ายแดงทำให้ลุคสปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนขออนุญาตสตาร์ทก่อนนะ Engine Start มาดูกันนะฮะ เครื่องเงียบเห็นไหมฮะ โอเคครับ มาดูนะ ไมล์เท่าไหร่เอ่ยโอ้ย ขอโทษที พูดไมล์ผิดจริงๆอ่ะ ไมล์ไม่ถึง แปดหมื่น นะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตรงนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ขออนุญาตแก้นิดหนึ่งนะครับ มาดูต่อในส่วนของพวงมาลัยนะ เป็นได้ multifunction แล้วตัวนี้มี cruise control มาให้เราด้วยนะ ในส่วนระบบทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น multifunction ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการรับสายโทรศัพท์นะครับ เพิ่มเสียง option ต่างๆเกี่ยวกับการตั้งค่าของหน้าจอนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นหน้าจอของเขา original จากโรงงานเลยนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดถอยหลังนะ อย่างเงี้ยผมถอยหลังปุ๊บก็จะมีกล้องให้น้อยๆ กล้องของเขาเนี่ยผมชอบมากเลยนะ ปรับได้สามระดับเห็นไหม ปรับได้เลยเห็นไหมนี่จากโรงงานเดิมๆเลยนะนะครับจากโรงงานเดิมๆเลยนะ เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายมาก ตัวเนี้ยเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้เล่นได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย Apple CarPlay Auto Android เนี่ยครับก็คือคุณคุณสามารถเชื่อมต่อได้เลยตรงนี้นะฮะมี option ให้เล่นอย่างอื่นมากมายเลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าลองไปหาเล่นกันดูนะ แต่บอกเลยว่าตัวเนี้ยรองรับได้หมดเลย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี iPod เห็นไหมนะครับ Apple เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มีด้วยนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ รู้สึกว่าจะอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ครับ อยู่ข้างใต้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้เห็นไหม อันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีพอร์ตตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีโหมดประหยัดด้วยนะครับ มี Eco Mode ตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนเบรกมือนะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ บอกเลยว่าปี สิบเจ็ด เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ Civic ตัวนี้ และที่สำคัญตัวเนี้ย Civic นะ เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อด้วยนะครับ ในส่วนของฝ้าเพดานสดใสขาวสะอาดนะ ผมบอกเลยสดใสขาวสะอาดนะครับ ใช้ได้ปกติบอกเลยว่าคันนี้เดิมมากๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนทางด้านหลังต่อไปครับ ก่อนที่จะไปทางด้านหลังเนอะผมพามาดูก่อนเนอะด้านข้างเนี่ยก็เป็นหนังบุนะ อันนี้เป็นหนังบุเดินด้ายแดงด้วยทำให้ลุคสปอร์ตมากขึ้นเลยนะครับ มาดูเม็ดน็อตนะฮะ เม็ดน็อตบอกเลยไม่มีไขแม้แต่จุดเดียวนะ ตัวนี้นะครับน็อตเชื่อมต่อแก้มนะครับน็อตแต่ละจุดนะครับ ยึดประตูนะครับ มีอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับน็อตด้านข้างนะครับ ซูมให้ลูกค้าเห็นเลยนะครับ ตรงนี้ด้วยเห็นไหมเอ่ยนะครับ ในส่วนของในตัวโครงสร้างบอกเลยเรารับประกันโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดอาร์คแต่ละจุดเห็นไหมดูเลย สวยเนียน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 สวยงามมากๆเลยนะครับ คันนี้ หนึ่งจุดแปด ตัวท็อปเนอะได้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับ ลูกค้าได้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะ ต้องบอกก่อนนะครับ scuff plate ยังใสสะอาดเลยบอกเลยเห็นไหมยังใสสะอาดอยู่นะครับ ลูกค้าค่อนข้างใช้รถถนอมมากเลยนะครับ ตัวนี้มาดูในส่วนของด้านหลังต่อ ด้วยการที่รถตัวนี้เป็นไซส์กลางแล้ว มีลักษณะกว้างขวางนะ เรามานั่งกันดูนะครับ ตัวนี้นะฮะเห็นไหมผมสูงเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนั่งสบายมากเลยนะครับ นั่งห้าคนเนี่ยก็โอเคนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะ ตัวนี้เลยนะครับ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะฮะ วางแก้วได้สองแก้วตรงนี้ด้วยนะครับ บอกเลยนะครับ ค่อนข้างสะดวกสบายจริงๆนะครับ ดูในส่วนของจุดเชื่อมต่อประตูด้านหลังนะฮะ เห็นไหมน็อตเดิมนะ ไม่มีไข นะฮะแต้มอาร์คเขียวจากโรงงานนะครับไม่มีขายแต่อย่างใดนะครับบอกเลยว่าเดิมจริงๆคันนี้นะครับใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปโปรโมชั่นให้นะครับตรงนี้ด้วยนะฮะแต่ละจุดแต่ละจุดเรียงตัวกันสวยงามนะของ Honda นะครับบอกเลยว่าคันนี้ครบจริงๆเดี๋ยวเราไปกันอีกด้านนึงครับ มาดูในส่วนของด้านซ้ายนะบอกเลยด้านซ้ายนะฮะในเมื่อให้ลูกค้าดูแล้วลูกค้าก็ต้องให้ดูแบบนี้เลยหมดเลยนะครับเพราะลูกค้าออนไลน์เราเยอะไล่ไปดูช้าๆเลยนะอยากให้กล้องไล่ไปดูช้าๆนะ บางทีก็ต้องขอบคุณลูกค้าเหมือนกันเพราะว่าคลิปผมแต่ละคลิปเนี่ยบางทีมันก็เกือบยี่สิบนาทีเลยคืออยากให้ลูกค้าได้เห็นความละเอียดของรถคันนั้นๆจริงๆนะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าเราอะอยู่โคราชอยู่บุรีรัมย์หรืออยู่กรุงเทพเลยก็มาซื้อกับผมนะอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งมาดูตรงน็อตนะฮะตรงนี้เลยนะครับน็อตเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับไม่มีขายแต่อย่างใดนะผมบอกเลยว่าคันนี้เดิมมากนะครับในส่วนของจุดเชื่อมต่อประตูหลังเห็นไหม นะครับอย่างที่ผมบอกไปเพจ Honda ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะนะครับตัวนี้เป็น เอ็น เอช เนี่ยก็คือเป็นรหัสสีเขานะครับแชสซีนะครับมีเลขแชสซีเลขเครื่องนะครับจะต้องตรงนะกับเล่มนะตัวนี้นะไปเช็คได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะในส่วนของจุดอาร์คนะฮะจุดอาร์คแต่ละจุดนะครับของประตูด้านสุดท้ายแล้วผมต้องบอกก่อนก่อนที่ผมจะไปรีวิวเครื่องแล้วนะตัวนี้นะครับยังใสๆนิ่งๆเหมือนเดิมนะมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้เห็นไหมนะครับมาดูตรงนี้เห็นไหมจุดแต้มเดิมจากโรงงานเขียวๆนะแล้วก็น็อตเชื่อมต่อแก้มนะครับก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับน็อตยึดกับประตูก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปต่อในห้องเครื่องกันนะครับไปครับ อ่าฮะมาดูความเดิมเลยนะครับหลังจากเราได้รถมานะบอกเลยว่าคันนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะได้มาจากลูกค้าก็เดิมๆนี้เลยนะครับในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะครับยึดยังเหมือนเดิมเลยนะครับเห็นไหมดูช่วงล่างเห็นไหมตัวโช้คเบ้ายังเหมือนเดิมนะเห็นไหมเอ่ยนะครับในส่วนของแก้มซ้ายนะครับยังสวยนะครับเนียนดีน็อตนะฮะแต้มเดิมจากโรงงานนะครับคานนะครับรูกลมรูกลมรูกลมนะบอกเลยเดิมๆเลยตัวนี้ต้องบอกเลยนะตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะให้กำลังขับสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างแรงเลยนะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรเนี่ยคันนี้มีให้เห็นอยู่แล้วนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับดีๆนะและอย่างหนึ่งบางทีลูกค้าชอบออกรถกับผมไปแล้วก็บางทีก็ลืมนะฮะตัวเนี้ยรองรับเลยนะ อี ยี่สิบ นะ อี แปดสิบห้า แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด และแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะตัวนี้คุณสามารถเติมได้หมดเลยนะแต่ถ้าผมแนะนำก็อยากให้เติม เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า นะฮะเพื่อถนอมเครื่องนะครับตัวนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะอ่ามาดูต่อในจุดต่างๆนะฮะของน็อตนะฮะไม่มีไขแต่อย่างใดนะบอกเลยเดิมๆเดิมๆนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับในส่วนของฝากระโปรงนะฮะตัวนี้แผงกันความร้อนไม่ได้มีมาให้นะอันนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วที่เขาบอกนะลูกค้าก็มีบ่นนะมือหนึ่งเนาะนะฮะมือหนึ่งก็ไม่มีแผงกันความร้อนมาให้นะมอกนะครับนี่ฮะตัวสติกเกอร์ตัวที่มากับรถเนี่ยอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะไว้ง่ายฝาเดิมเลยนะครับแต่ผมบอกนี่จุดหนึ่งนิดนึง ตัวเนี้ยไอตัวท่อน้ำฝนนะ ตัวเนี้ยลูกค้าเดิมอ่ะเขาทำหลุดนะฮะ อันเนี้ยผมสั่งให้ลูกค้าใหม่นะครับ ตัวเนี้ยไม่กี่ตังค์น่าจะประมาณร้อยกว่าบาท เดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะ อย่างที่เราบอกกันไปคือคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์จริงๆเนาะ รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะครับ กุญแจสองดอกนะ เล่มพร้อมรับได้เลย อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะสำหรับมือหนึ่งป้ายแดงนะ คันนี้อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ นะฮะ บอกเลยว่าตอนนี้นะ ผมตั้งหน้าร้านนะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ ราคานั้นไม่ขายนะ ถ้าลูกค้ามาดูคลิปผมติดตามผมนะ ผมให้ไปเลย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ อีกรอบนะฮะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับ คันนี้นะครับ โปรโมชั่นนะ นะฮะ มีฟรีดาวน์ให้นะครับ แถมกล้องติดหน้ารถ Full เอช ดี ให้ด้วยนะครับ น้ำมันเต็มถังเดี๋ยวมีมาให้นะครับ บอกเลยว่าให้เลยจริงๆนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือก่อนออกไปนะฮะ มีตรวจเช็ค เก้าสิบเก้า รายการตามโชว์รูมเราเลยนะครับ Nissan แล้วก็นะครับ ต้องบอกก่อนว่าก่อนบริการทุกครั้งเรามีการพ่นฆ่าเชื้อโควิดทุกรอบเลยนะฮะ ลูกค้ารับประกันเลยสบายใจได้นะครับ ว่าออกรถกับเราไม่ต้องกลัวโควิดแต่อย่างใดนะครับ บอกเลยครับ ยังไงผมว่าฝากคันนี้ด้วยนะครับ เจ้า Civic หนึ่งจุดแปด นะฮะ อี แอล ไม่เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ต้นคลิปอะนึกว่า แปดหมื่น แต่จริงๆมัน เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้บอกเลยว่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ค่อนข้างสดเลยทีเดียวนะครับ บอกเลย รถสวยไมล์น้อยอยู่ไม่นานนะครับ รีบๆมาช็อปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คุณแอปและน้องๆและทีมงานนะครับ เพื่อทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ